อันนี้30แขนเขาจะเหนือข้อศอกนิดนึง29 เซน จากจุดนี้นะคะ ความยาวแขนนี่แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะแต่อันนี้ดูตามแบบ ตีตรงๆมาค่ะ ด้านข้างวัดเข้ามา2 เซน เราจะเหลือในส่วนนี้นะคะ ประมาณ16 เซนใช้ได้นะคะไซส์ L ตามแบ